นี่แหละตัวดี นู่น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  นู่นตัวนึง ปีกซ้ายปีกซ้ายเฮ้ย อ้าว อะไร อุ้ยอุ้ย หลุด ดูดิ <laughs> บอกแล้วในนามีปลา <laughs> กัดเต็มๆครับผม ตัวเรื่องเลยอย่าไปไว้ใจนะนาน้ำที่มันขังๆเนี่ยปลามันเบิร์นขึ้นมาได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม ยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว <laughs> ปลานาก็อย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเคแบตจะหมดแล้วโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแต้มสุดยอดมากครับผม